Kill the lights, kill the actor, kill the actress. I'm afraid that.
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมคนเดิมครับ นูรูเดอะเซเคนในรายการ เอส ซี Darker TV นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Skyrim ใน patch Dawnguard นะครับ เพิ่งถอยมาเมื่อวานเลยครับ ว่าอยากเป็นแวมไพร์ลอร์ดมากครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้น quest กันเลยครับ ก่อนอื่นก็ต้องไปที่เมืองอะไรก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมจะเลือกอ่าไวรัน อ่า เมืองเป็นที่รักของผมเอง โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่เมืองไวรันกันแล้วครับ เดี๋ยวเราต้องไปหาอากาศคุย อ่ะอากาศอยู่นี่นี่หว่า
The gods gave you two hands, and you use them both for your weapon.
อ่า อ่าพระเจ้า
I can respect that.
พูดอะไรกับพระเจ้าอุ๊
You there. The Dawnguard is looking for anyone willing to fight against the growing vampire menace.
อืม
What do you say?
What do you say? เอ่อ เราจะถามเขาว่าอะไรดี อืม ฆ่าแวมไพร์เหรอ
Ha! Isran's going to like you. Go talk to him at Fort Dawnguard,
ฮะ อีสานต้องไปกับคุณ ในโกสุโตไปคุยกับ
southeast of Riften.
เขาที่ฟอร์ด Dawnguard
He'll decide if you're Dawnguard material.
Cause trouble in Whiterun and I'll haul you into the Dragon's Reach dungeon myself.
สรุปไป เราเราคือ เนี่ยเรา ต้องไป Dawnguard แล้วนะครับ คือบางเมืองเนี่ยมันก็จะต้องเราต้องคุยกับการ์ดเอง บางเมืองการ์ดก็จะคุยกับเรา อย่างนี้เป็นต้นนะครับ โอเคมาต่อต่อออกเมืองมาแล้วเดี๋ยวผมต้องไปขี่ม้าไปริฟเทน เฮ้ยจริงๆก็กดไปเลยก็ได้นี่หว่า เออเดี๋ยวเราต้องไปอ่าตรงไหนวะ อ่า นี่อยู่นี่ ทีบกิ้วเฮ้ย ใช่เหรอวะ มันใช่เหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงปิด quest นี่ก่อน อ่า เอาแค่เฉพาะ Dawnguard อย่างเดียว อ่า อยู่นี่ เดี๋ยวเรามาอยู่ที่ มิสเวลคีฟก่อนแล้วกัน อ่า มาถึง ริฟเทนแล้ว
Heard they're reforming the Dawnguard.
เดี๋ยวนะอ่า นี่คือ ม้าผมเองครับ
Vampire hunters or something in the old fort near Riften.
เป็นม้าของสมาคมนัก ฆ่าครับ
Might consider joining up myself.
จำได้ว่าได้ยินเสียงฟ้าผ่าแล้วมันก็วิ่งมาหาผมเลย เฮ้ย ไปไหนวะ โอ้ยมังกรเลยสัส โอ้ มาไงวะเนี่ย อื้อหือ มีต้องไฟแล้ว มา ลงมา มา ไอ้สัส ผมเป็น อ่า ธนูนะครับ เขาบอกว่าสายนักธนูเนี่ยจะเก่งช้า แต่พอเก่งแล้วแม่งเก่งเลยอ่ะ องค์แบบองค์เลโกลัสลงเลยอ่ะ อ่า ธนูกูไม่แคร์ธนู โห อย่างเงี้ยเยี่ยมเนี่ย มี มีคนมาช่วย เฮ้ย ไปไหน เฮ้ย ลงมานี่ ระทึกจริงๆ รู้สึกอุ่นใจครับ ถ้าสู้ สู้เป็นกองทัพอย่างนี้ แต่มันไม่ใช่ครับ ส่วนมากเราจะเจอ เราอยู่ตัวคนเดียว เฮ้ย อาเชอร์เวลห้าสิบแล้ว เยี่ยม ฟันโลนด้า อืม เรียบร้อยครับ อ้าว เฮ้ย ชิบหายละ เหมือนจะมีปัญหากับกาดนิดหน่อย เมื่อกี้ยิงฟัดโลด้าไปโดน อืม เอาแค่อันนี้พอ อ่ะ เฮ้ย เร็วเร็วเร็วอีเนิร์ฟ อีเนิร์ฟแล้ว ไอ้ซัด อี อีมังกร เอ้ย ไม่ใช่ อีขี่ม้า ถอย ถอยดิ ถอย I rather die than go poison กูขอตายดีกว่ายอมไปเป็นนักโทษด้วย ไม่ไป เฮ้ย ว่าถูกทางวะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไป ไปทางนี้ก่อนละ เอา เอาหนียามให้รอดก่อน เดี๋ยวแปะไว้ก่อน เดี๋ยวคราวหน้าค่อยมา ตอนนี้รีบ เดี๋ยวท่านผู้ชมเขารอ เราไม่มีเวลาไปติดคุก ควบไป ควบไป โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึง Dawnguard กันแล้วนะครับ Fort Dawnguard เดี๋ยวเราต้องเข้าไปคุยกับใครสักคนหนึ่งที่อยู่ข้างใน
Go on inside. Isran will want to talk to you.
อ๋อเขาชื่อว่าอิสลานครับ ไหนไปดูนี่แวมไพร์มึงต้องการอะไรจากพวกโกฮะ ไหนเล่นเกมมานี่ไม่เห็น ไม่เคยเห็นแวมไพร์สักตัวหนึ่งเลยนะ จากใจวิ ดิมฮอลโลปั๊บ ตัวไหนใกล้เหมือนกันวะ ซูมไปดูใกล้ๆแล้ว ตรงนี้น่าจะขึ้นง่ายกว่า Tower of Mzark โอเคมา ตอนนี้ก็พวกผมมาครบแล้วครับ ม้าตัวนี้มันรักผมมากเลย มันไม่เคยทิ้งผมไปไหนเลย หรือเปล่าวะ มีบางครั้งมันก็ชอบบั๊กไปอยู่บนฟ้า ไม่รู้เป็นอะไร โอเคไปต่อเถอะ เอ้ย ขี่ม้าเหรอ นี่ แฟนเราไม่ ไม่ต้องขี่ม้า อาศัยวิ่งเอา เห็นปะ ขึ้นทางไหนวะ ขึ้นทางนี้แล้วกัน จะไปขึ้นทางไหนได้อีกวะ นอกจากทางนี้เนี่ย อะไรของกูเนี่ย ไปไปไป ควบขึ้นไป ดูวังเวงกล มาแค่นี้ทำอันตรายอะไรเราไม่ได้
Vigilants never know when to give up.
อุ๊ย
I thought we'd taught them enough of a lesson at their hall.
นี่เราต้องฆ่ามันหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม
To come in here alone. A fool like all the rest of them.
He fought well, though. Geron and Bressoff were no match for him.
มึงคุยกันอยู่ตรง ไหนวะ
Ha! Those two deserved what they got.
ที่มึงคุยอยู่ตรงไหน
Their arrogance had become insufferable.
นะให้กูรู้เรื่องบ้างดิ
All this talk is making me thirsty. Perhaps another vigilant will wander in soon.
เสียงมันมาจากทางขวา
I wish Lokil would hurry it up.
กูไม่เห็นตัวใครเลยได้จริงๆ
Half a mind to return to the castle and tell Harkon what a fool he's entrusted this mission to.
อะ
I have half a mind to tell Lokil of your disloyalty.
You wouldn't dare.
เจอแล้ว
Now shut up and keep on watch.
เราต้องค่อยๆย่องไปดีกว่า เพื่อความปลอดภัย ถ้าเกิดมีการบู๊เกิดขึ้นเดี๋ยวแฟนเราจัดการ ใช้สมาธิมากๆอุ้ย เกิดอะไรขึ้นวะ เอ้า เฮ้ย หมาอะไรเนี่ย อืม เอา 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 ฆ่ามัน เออ เยี่ยม ถอยดิ เอาเสร็จแล้วถอย อุ๊ย อุ๊ย เอา ไม่โดน สัตว์ โอ้ยดี ไม่โดนแวมไพร์กัด เฮ้ย แวมไพร์ดัดเก็บไปด้วย เอาไว้ทำอาหาร สรุปแล้วเราต้องฆ่าทุกคน ที่ไม่ใช่ตัว quest นะ ในที่นี้ ค้างไหม เฮ้ย สวิตช์เปิดมันต้องอยู่แถวนี้ดิวะ
I'll drink you dry, mortal.
ทางไหนวะ ออกทางนี้ก็ไป skyrim ละ เอ๊ะ
I will find you.
เอิ่ม สวิตช์เปิด มันอยู่แถวนี้ดิ ตรงไหนวะ เหี้ย สำรวจให้ทั่วดีกว่า
No use hiding.
แวมไพร์เฟดดิ้ง โอเค ซ้อนละ ขึ้นมาข้างบนเผื่อจะเห็นวิวอะไรชัดขึ้น เก็บตังค์อย่างเดียว โอ้ย ยา ของชอบเลยเนี่ย อ๋อ สวิตช์ สวิตช์แม่งอยู่บนหอคอย กูก็หาไปดิรอบประตูไอ้ห่า โอเค มา เซฟไว้ เราไม่รู้ว่าอนาคตจะเจอกับอะไรบ้าง อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ เมื่อมีความกล้า อย่าลุ้นจริงๆเลยสัส รออะไรวะ คนปะวะ ใช่คนปะ ไม่น่าใช่ แท่งหินธรรมดา ทางสะดวก อุ้ย ไม่สะดวก ไอ้สัตว์ เออ กำ มาหมดเลย สัตว์ ไอ้เหี้ย ยิงไม่โดน เอ้ย เฮ้ย ยิงอะไรของกูเนี่ย โอ้ยเพีย นี่ เท่ดีว่ะหน้าไม้ โอ้จะตาย เฟี้ยวฟ้าว อีกแล้วประตูโซ่อีกแล้วกูหวังว่าสวิตช์คงจะอยู่แถวๆนี้นะ เออเยี่ยม อะไรเนี่ย เพตตี้โซเจม เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเพิ่ง อ๋อออกก่อนได้ไหม <laughs> คือยังไม่ได้เก็บอีกเม็ดนึงเลย อ่า ค่า skeleton นี้เรา ชาร์จอะไรดีวะ อ่ะ Lesser Soul Gem Enchantment Absorb Health เฮ้ย เติมให้เต็ม Absorb แปด point เหรอ ชาร์จยี่สิบหก ต้อง Absorb ไปเยอะๆดิ เออ ก็ item หน้าไม้ อ่ะ ขาออกมา หน้าไม้เลือด เรียบร้อย แค่นี้พอครับ ทำการ save เหมือนเดิม ตั้งแต่ไปตายที่ตอนใน dungeon ทำ quest เอาฟัตโลด้า มันทำให้ผมรู้ว่าแม่งยังไงก็ต้อง save ไม่ยิงดีกว่า ปล่อยให้เขาสู้กัน ฉาก หมาแวมไพร์อ่ะได้ข่าวฮะ เอ้ย พลาดได้ไงเนี่ย ตายซะ กู sneak attack เลยนะเว้ย นี่ บัตรแวมไพร์แล้วกูดูดเลือดมึงมา กูจะเป็นแวมไพร์ไหมไอ้เหี้ยขามาบังทำไมเนี่ย นี่ตายอ่ะ เก็บให้หมด หมาเดท หมาก็เป็นหมาเป็นแวมไพร์แต่คิดดูแล้วกัน เอ๊ะ กับดักวะเนี่ย ดูแล้ว เหมือน เหมือนกูจะโดนกับดัก ไม่เป็นไรครับ เรา up skill sneak มา advance แล้ว กับดักไม่ต้องเป็นห่วง เราเดินเหยียบเราไม่เป็นอะไร